เต็มปากครับ มีย่าง สีเขียวเหมือนเดิมครับ เด็ดมากๆครับ ร้อยใหญ่เลยครับนันโลครับผม เต็มเต็ม กัดแล้วนอน ใส่สวยครับ นี่ครับ ฮัดมันมือมากครับผม ซาดิส เวท42ครับ เวทเล่นหานปลาช่อนครับผม เต็มปากครับ มีย่าง ใส่สวยมากครับผมสีเขียวนะครับฝากด้วยครับผม ติดดีมากๆครับผม ฮัดแบบมันๆนะครับซาดิส เวท42ครับ เวทเล่นหานปลาช่อนนะครับผมสนุกมากๆครับ สายเหนียวสุดๆครับโอเว่นซุปเปอร์1 P2 อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ จะมุดไม่รอดเจอกับคันซาดิส มียางสีเขียวเด็ดจริงๆครับ ใส่สวยอีกหนึ่งตัว นี่ครับ ฝากด้วยนะครับผมมียาง หัดด้วยซาดิสนะครับเวท42ครับ เล่นนานปลาช่อนนะครับสายเวน P2 เหนียวสุดๆครับผม อยู่ไม่อยู่ วิ่งสวน ใส่ใหญ่อีกแล้ว เจอไม้เด็ดครับวันนี้ โอเคครับ ใส่ใหญ่อีกหนึ่งตัวครับผม มียางสีเขียวเหมือนเดิมครับ เด็ดมากๆครับผมติดดีจริงๆครับ หัดมั่นใจเลยนะครับผมซาดิส เวท42ครับ สายเหนียวสุดๆโอเว่นซูเปอร์1 P2 ใหญ่ครับใหญ่ ฮัดอย่างเดียว โอ้ มันมือเลยครับ เจอไซส์แต่ละตัว ปากเกือบฉีกไปครับผม นี่ครับ ใหญ่เลยครับผม มียางสีเขียวตัวเดิมนะครับผม เด็ดมากๆครับฝากไว้ด้วยครับผม หัดอย่างเดียวครับหมดสิทธิ์จะมุดซาดิส เวท42นะครับเวทหานปลาช่อน สายสุดเหนียวโอเว่นซุปเปอร์หนึบนะครับ ลอย มานี่ กัดหลายรอบกัดโหดครับตัวนี้ พื้นที่ก็รกมากครับ บินเลยครับไซส์ใหญ่ โอเคนี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับนันโลครับผม มียางสีเขียวนะครับ เด็ดมากๆครับผม ฝากไว้ด้วยครับ หัดมั่นใจเลยครับผมซาดิสเวท 42 ครับ เวทที่เหมาะเล่นหานปลาช่อนนะครับสาย ONP 2เหนียวสุดๆครับผม